เอาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็มาอยู่บ้านของบ่าวสิงเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เนื่องจากว่าบ่ได้ไปหาทางพ่อห้างลูกสี่ลูกห้าเพิ่นอะไรนะพี่น้องเนาะก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งระหว่างการทำห้องน้ำบ่าวสิงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็แล้วให้แล้วนาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยนี่แหละมาลงมือเฮ็ดแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ก็ทำการใส่แป้นลมเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook แฟนเพจบ่าวแอนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็มาอยู่บ้านของบ่าวสิงเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เนื่องจากว่าบ่ได้เดินทางไปหาทางพ่อห้างลูกห้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเดินทางมาหาทางบ่าวสิงนี่แหละมาอัปเดตบ่าวสิงหรือว่ามาอัปเดตห้องน้ำห้องในเพิ่นว่าทางสร้างเฮ็ดไปฮอดไสฮอดไสนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อวานนี่เดินทางไปหาทางพ่อลูกห้าเพิ่นก็ได้เฮ็ดกระต๊อบกระแต๊บให้เพิ่นก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องมื้อแรกๆก็เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนนอนให้เพิ่นเนาะพี่น้องเดินทางไปวานนี่ก็เลยเฮ็ดขี้ฟืนขี้ไฟเนาะอ่าเฮ็ดขี้ฟืนขี้ไฟให้เพิ่นก็เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องแบบว่ายามฝนก็เพิ่นจะได้มีบ่อนดังฟืนดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีว่าเกิดเหตุเล็กๆน้อยๆก็โทรศัพท์บ่าวแอนก็ล่มเนาะพี่น้องระหว่างที่อ่าต่อเติมที่ไฟเพิ่นก็หน้าจอก็แตกเนาะพี่น้องโอ้จักเฮ็ดจั่งใดซอยเพิ่นพัดหน้าจอโทรศัพท์ตัวเองพัดว่าแตกบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็มีแต่ว่าพุ่นแหละหาเงินหาคำเนาะพี่น้องเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์อีกบาดนี้ก็โทรศัพท์ก็ยังติดหนี้อยู่ แปดพัน บาทบัดหน้าจอก็ยังมาแตกอีกบาดนี้โอ้แฮงเพิ่มอ่าขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปอัปเดตเบิ่งว่าห้องน้ำห้องในของบ่าวสิงไปฮอดไสฮอดไสแล้วอะไรพี่น้องเนาะอะไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้อพี่น้องเด้อเอาซั่นก็เข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเอาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็มาอยู่บ้านของบ่าวสิงเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เนื่องจากว่าบ่ได้ไปหาทางพ่อห้างลูกสี่ลูกห้าเพิ่นอะไรนะพี่น้องเนาะก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งระหว่างการทำห้องน้ำบ่าวสิงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็แล้วให้แล้วนาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยนี่แหละมาลงมือเฮ็ดแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ก็ทำการใส่แป้นลมเนาะพี่น้องเนาะอ่าใส่แป้นลม เออโธ่เครื่องปลูกเพิ่นขึ้นหลายแท้อันนี้เพิ่นเอามาใช้มาปลูกอันนี้ อืม เพิ่นกำลังทำการใส่แป้นลม นี่เลยนะพี่น้อง ใส่แป้นลมของน้ำบ่าวสิง เพิ่นมาเฮ็ดกับลูกชายเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่แหละ เครื่องปลูกเพิ่นหลายดีเพิ่นเอามาใช้อันนี้มีกอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้หัวข่า ต้นกล้วย เพิ่นย้ายเอามาปลูกว่าต้นกล้วยจะเต็มอยู่ได้ทางนี้ โอ้ โอ้ โห ต้นกล้วยเครื่องปลูกหลายแท้มาบัดนี้โห ทางหน้าก็มี กกหมากม่วง โหกอหน่อไม้เต็มอยู่ป๊อโธ่ เพิ่นมาแต่สิได้อันนี้ ก็บ่มีม่วงหลายแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย พาเบิ่งบริเวณรอบๆก่อน โอ้ ทำสิกินบ่ามันติดนี่ โอ้เพิ่นปลูกมือใดเดนี่ ผู้ใดเด้มาปลูกให้เพิ่นแม่ใจดีบ่มาปลูกให้พี่น้อง ปลูกหัวข่า ปลูกต้นมะพร้าว โอ้โธ่พี่ ต้นกล้วย ต้นกล้วยจนรอบบ้านเลยนะพี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยรอบบ้านเลยต้นมะม่วงนี่ โอ้ ต้นม่วงมันได้นี่ โอ้ เดียวก็ได้กินแล้วนี่นะพี่น้อง แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วได้นี่ นี่แหละโอ้ ต้นมะม่วง เออ ต้นกล้วยก็หลายต้นมะม่วงก็งามบาดนี้ คัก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 หลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งสร้างเพิ่น เฮ็ดอันนี้ต่อก่อนพี่น้องเอ้ย อันเด ใส่ไปลมแล้วเพิ่นก็สิมุงได้บาดนี้ นี่แหละเนาะพี่น้อง อืม เพิ่นก็เก็บเศษตัวนี้ต่อกันนะพี่น้องเพราะว่าเศษตัวมันเหลือแหละเพิ่นก็จะเอาต่อกัน พอได้ใช้ จะเป็นเรือนครัวติดกับแล้วก็ห้องน้ำน้ำแน่ สบายแล้วบ่สิ่งบาดนี้
อย่านะเออไปถิ่มลงลงนะ เอาดอกเดียวมา ดอกเดียว
นี่แหละ ข้างนี้จะเป็นโซนห้องน้ำเนาะพี่น้อง ข้างนี้จะเป็นโซนห้องน้ำเพิ่นก็ใส่ท่อแล้วเพิ่นก็ เอาลงนี่เลยข้างนี้จะเป็นโซนเรือนครัว สบายแล้วบ่สิ่งมีทั้งเรือนครัวมีทั้งห้องน้ำปานนี้ อ่าโธ่ โชคดีแฮงอีหลีบาดนี้
โอ้ไปเฮ็ดนะหลังหลังอยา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  มันตกลงกูเอาน่ะมาอัดรถเออไว้แล้ว
นี่แหละนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะปรับแล้วเลยได้ก็มีแต่ ทำการอ่า เทพื้นซื่อๆมีน้ำบ่ในนี่ ฮะมีน้ำโอ้มีเขียด มีเขียดนะพี่น้อง เพิ่นถมเรียบร้อย นี่นะ ถมแล้ว นี่แหละเนาะพี่น้อง เอาจะทำการมุงแล้วได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ หลังจากที่เพิ่นใส่แผ่นลมแล้วเพิ่นก็จะมุง อ่ามุงแล้วเพิ่นก็จะไปตัดทางนั้นนะพี่น้องตัดด้านล่างเบื้องนั้น นี่ดิมุงแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาลุ่มมันมีตรงนี้ ปลาลุ่มโลกมีตรงนี้
นี่แหละมุงเลย เจ้าฮู้จักบ่บ้านดงหมากไฟเมืองไชยบุรีไปทางไหนนะ
หมวกไผ่
บ้านดงหมากไฟ คือบ่เคยได้ยินจักเทื่อ
อืมดงไผ่ มันมันไปทางดงอย่างบ่ดงไผ่
ดงหมากยางทางใด
เอาบันดงอย่างเมียทองสีทั่วอาคาร
ดงหมากไฟ เมืองไชยบุรี
ดงไผ่มันพวก
คนครัวเซบังไฟเคยได้ยินอยู่เนาะ
บ่ดงไผ่ขึ้นไปพี่ ข้างเบิ่งนี่ทางบ้าน บ้านเชียงไคบ้าน บ้านนาเชียงคาน บ้านดงไผ่ มัน
ไปไกลเติบบ่
ห่วยไกลเติบแล้วกันเข้าเบิ่งนำมันไปพี่บ่ ดงหมักไผ่มันแม่นเข้าทั้ง
แถวดงไผวันผู้บ่ฮอดบ่
เออยันมันไปขังทางนาเฮืองนองขี้เหลืองนี่ประจักษ์
อืมแต่บ่น้องคิดเรื่องพุ่น
เพราะว่าได้ยินอยู่ตอนนั้นน่ะพวกนั้นน่ะเขาไปลัดไม้ดงหมักไผ่ดงไผ่เมืองไชยบุรีทั้งนี้
มีครอบครัวเขาเจ้าขอความช่วยเหลือมาก็เลยบ่จักทางไป
เอาก็ถามเขาว่ามันออกเบื้องไหน ออก
จักสิถามแบบใดบ่เคยไปกับปานนี้
บ่แล้วเอาถามว่าเมืองไชยบุรีอยู่แต่ว่ามันมันอยู่ย้อนไปเบื้องใดอันดงหมักไผ่น่ะไปทางนา บ้านหยังเส้นทางตัวใดที่เขาไปหาดงหมักไผ่
แต่ว่าบ่แม่นเนาะเซบั้งไฟเนาะบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเชียงไผ่มันเบื้องนั้น ตัวนั้นน่ะมันปากเซตัวนี้น่ะปากเซบังไผ่ ตัวนั้นน่ะเมืองเซบังไผ่แต่คนละภาคครัวกับอันน่ะครัวเซนะ
อืม
ครัวเซบ้านมณีราชน่ะมันขึ้นกับไชยบุรีภาคครัวเบื้องนั้นล่ะมันขึ้นกับเมืองปากปากเซบังไผ่ไปขมวนตัวน่ะ
อืม ขึ้นคนละเมืองแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าความเซซื่อ
อืม คือมื้อนี้มุงแล้วแหล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ๆคาดตะกะซั่นให้มุงแต่เช้า
เออแล้วแล้วบ่ดำนาบัดนี้
มันแต่ตะกะ
อืม บ่ยากดอกใส่เป็นลมแล้วแล้วก็มุง
สิมุงวานนี่ จะบุญมา มาส่งสังกะสีกับค่ำเนี่ยแดดก็แดดโอ้ยเหลื่อมตาบ่มุงดอกว่ะ
สังกะสีนี่สะบุญบ่ซื้อมาส่งนี่ อืม
ตรงว่าค่ำๆนะ
ทำการตอกดอกแรกๆเนาะ ไผมาปลูกให้เพิ่นกกอันนี้น่ะ
คนของมันผู้เฮ็ดกอกกับหัวนี่เด้
อืม
ผู้รถวีโก้ดำน่ะ
วิโกดำมามื้อนั้นน่ะบ่
แม่น
จักเพิ่นอยู่ไสเนาะอันนี้
บ้าน
เพิ่นน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่ติ
โอกาสโอกาสบัง
อ๋อคือเขากาดดงบังนี่
ได้ยินว่าบ้านเดียวกับผู้นั้นกับผู้ ผู้ส่ง
อืมบ่ได้ไกลซะนี่เนาะ
ฮะก็บ่ไกลแล้วคันลัดมาทางนี้
บ่ได้ไกลเพิ่นจังมาเนาะนี่ แต่เพิ่นปลูกมื้อใด มื้อฝนตกนั่นบ่
มันปลูกได้สามสามมื้อสี่มื้อ
มื้อฝนตกพู้นแหละนี่นะ
แม่นแม่นมือมือพ้นยิงๆนะ มือพ้นดิ
เพราะว่าฝนตกยามเช้าเพิ่นจะมาปลูกประมาณสิบโมงอันนี้นะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่แหละ
ตอนเพิ่นมาน่ะไผก็บ่ได้มาดอก
เพราะฝนตกเด้
ฝนตกก็แม่นน่ะเห็นโทรหาบ่แสนเพิ่นไปเวียกตัวนั้นล่ะบน
อืม
หาพ่อลูกสี่พ่อลูกนั่นล่ะเพิ่นออกฮอดรับสามสิบห้าแล้วยันเรา
อืมๆ
ผู้เพิ่นอยากมาถ่ายอิหยังว่ายันว่า โอ้ย ค่าแล้วมีแต่เพิ่นปลูกโลด
อือๆมีต้นม่วงต้นไม้ไผ่ เพิ่นเอามาแต่สวนเพิ่นแหละนี่
ซื้อได้
ซื้อบ่
ถามหน่อย ได้ยินว่าทางนั้นให้ซื้อ
อือทางแม่ใจดีให้ซื้อเนาะ
แม่น
เพิ่นกำลังทำการมุงเนาะพี่น้องแผ่น แผ่นแรกๆแผ่นแรกๆของห้องน้ำบ่าวสิง
ลงมา อย่าอยู่แห้งได้ พอพอ
เพิ่นมุงกับลูกชายเพิ่นว่านี่อืม ลูกชายบวชคือซิกไว้แท้นี่ บวชธรรมดานี่บ่บวชแก้บ้าจั่งซี้บ่
เออบวชทุกปีสามปี
อืม ซิกมาดำนา
<coughs> เฮ็ดหยังออกมามีหยังก็เฮ็ด
ทางเจ้าของบ้านก็นอนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นอนตุ่มแพอยู่โอ้ไปไทยเด้มาจังว่านอน คักอีหลี ปลุกบ่มีตื่นว่าสิ่งนี้ เออ <laughs> โอ้ ถ้วยบ่วงก็ได้ แช่ไว้ในนี่เนาะพี่น้อง ถ้วยบ่วงเพิ่นก็ โอ้ หลังจากที่บ่ได้ไปหาพ่อลูกหาแล้วพี่น้องก็มาอัปเดตทางนี้ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง เพราะว่าบ่ได้มากันหลายมื้อพอสมควรแล้ว อ่าการจะไปผูกกับไกลหลาย ไกล ก็เลยมาทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้ ปามือไป ไปทุกมื้อบ่ไหวเด้อพี่น้องค่าน้ำมันรถโอ้ เบิดมื้อละแสน ก็เลยหยุดพักไปก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ย้ายออกแปลนเบิดเลย แปลนเบิดนะพี่น้องคูอันนี้แต่ก่อนมันจะเป็นคูเด่นนี่ วันนี้ขุดขุดไปขุดมาขุดไปขุดมาเบิดนะพี่น้องก็ยังเหลือแต่โพนตัวนี้บัดนี้ ถ้าขุดโพนตัวนี้ออกนี่เพียงเลยบาดนี้ เพียงกันเลยถ้าขุดออกเลย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขุดนะพี่น้อง คือเพิ่นขุดนี่เพิ่นก็ขุดไปใส่หั่นนะพี่น้องพอดีเต็ม เต็มพอดีเลย อ่า อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน อ่าว่าตอนนี้เป็นจังไดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ดีแฮงอยู่พี่น้องกับวันนี้บรรยากาศดีดีลมพัดวอยวอย โอ้บรรยากาศเย็นว่านเนี่ยฝนตก ทางแก่งกอกน้ำตองแต่ว่าทางนี้บ่ตกดอกวานก็ได้แต่ว่าทางแก่งกอกมันตกอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ตกเนาะ <coughs> เอ้า นี่แหละ มีลูกชายเพิ่นมาซอยก็สบายขึ้นเนาะพี่น้อง จับซอยกัน อ่า
เราจึงยิ่งนอน นั่นนะครับต่อเราเพื่อต่อไป ยิ่งมาตาม เรื่องมาดู ผมว่ามันลมแล้วนะ อยู่ได้
เอาแผ่นที่สองเนาะพี่น้องแผ่นแรกๆน่าก็แล้ว
เอาสองแผ่นเลยก็ได้ มันบางเลย
บาดนี้แผ่นที่สองบาดนี้เนาะ
สองแผ่นนะ โปกใส่กันก็ได้ <coughs> จับดีๆมันจะขูดกันจำเบิดตี้ มันสองแผ่นเออ เออ โอ้เขา มาทางนี้ก็ได้ ดูนะ
เอาแผ่นที่สองกำลังขึ้น มื้อนี้เพิ่นน่าจะเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องการมุงห้องน้ำของบ่าวสิงห์นี่ เออมื้อต่อไปเพิ่นก็น่าจะ เทพื้นนี่แหละเนาะ อันเดปรึบปรึบปรับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกัน อี พี หน้า อี พี ในเพิ่นเลยเนาะซึ่งมันว่า อี พี แรกๆเพิ่นก็กำลังมุงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เพิ่นเสร็จสิ้นเพิ่นเลยบ่แอนก็ จะอัปเดตให้เบิ่งอีกหลังจากที่เพิ่นมุงแล้วหั่นแหละเนาะพี่น้องเอาง่ายก็ได้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้อพี่น้องเอ้ย อาจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้มีแต่ความ สุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮง เดินทางตลอดปลอดภัยเบิดสุขุสู่คน เนาะพี่น้องก็ห้องน้ำห้องในก็ติดบ้านเลยก็สบายแล้วบ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละเข้ากันเลยสีห้องน้ำกับ สีเรือนเพิ่นก็ได้ นะจังไดก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเด้อ